Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ทำไมยังไม่มี VTEC ทั้งที่ Yamaha Nmax มี VVA มานานแล้ว ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมา ก่อนที่รถสกูตเตอร์ยอดนิยมของค่ายปีกนกอย่าง Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นใหม่จะทำการเปิดตัวออกมา หลายฝ่ายมีการพูดถึงความเป็นไปได้ที่รถรุ่นนี้จะทำการเปิดตัวออกมาพร้อมระบบวาล์วแปรผัน vtec เพื่อมาต่อกรกับคู่แข่งโดยตรงอย่าง Yamaha Nmax ที่ได้ทำการติดตั้งระบบ VVA นำหน้ามาก่อนหลายปี แต่จนถึงเวลาเปิดตัวรถรุ่นใหม่ กลับไม่มีระบบวาล์วดังกล่าวติดตั้งมาให้อย่างที่หลายคนคาดหวังเอาไว้ ซึ่งเหตุผลที่ทำให้หลายคนพูดถึงการติดตั้งระบบ vtec ใน Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นใหม่นั้น ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการที่คู่แข่งของพวกเขาใช้มันอยู่ก่อนแล้ว จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ค่ายปีกนกจะต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อทำให้รถของตัวเองมีความได้เปรียบสูงสุดในตลาด นอกจากนี้พวกเขาก็มีระบบวาล์วแปรผัน vtec ที่มีชื่อเสียงพร้อมใช้งาน การติดตั้งมันเข้าไปก็จะทำให้ภาพลักษณ์ของรถรุ่นใหม่มีความสปอร์ตมากขึ้น อีกเรื่องที่ช่วยตีกระแสดังกล่าวก็คือการที่ทางค่ายทำการระบุรหัสของเครื่องยนต์ลูกใหม่ไว้ว่า เค หนึ่ง แซด วี จากเครื่องยนต์ลูกเดิมที่มีรหัสว่า เค หนึ่ง แซด ทำให้คนเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับความหมายของตัวอักษร V ในเครื่องยนต์ลูกใหม่ว่ามีความหมายว่าวาล์วแปรผันหรือเปล่า และถ้าเราย้อนไปก่อนหน้านี้หลายปีหน่อย ก็จะพบว่าทางค่ายเคยทำการจดสิทธิบัตรระบบวาล์วแปรผันให้กับฝาสูบของเครื่องยนต์สูบเดียวสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ออโตเมติกด้วยเช่นกัน และในเมื่อหลักฐานทุกอย่างล้วนชี้ไปในทางเดียวกัน ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าหากสื่อทั่วโลกรวมถึงพวกเราทีมงาน MotoRival จะคิดว่าเรื่องนี้ดูมีเหตุผลไม่น้อย แต่ทุกคนก็รู้กันดีว่าเมื่อถึงเวลาที่รถรุ่นใหม่ทำการเปิดตัวออกมาจริง มันกลับไม่มีระบบ vtec ติดตั้งมาให้ อันที่จริงแล้วสเปคของเครื่องยนต์ลูกใหม่ก็แทบไม่ได้แตกต่างออกไปจากเดิมเลย และเรื่องนี้เองก็ทำให้มีคนตัดสินใจไปถามเจ้าหน้าที่ของทาง Honda ในงานเปิดตัว pcx หนึ่งร้อยหกสิบ ครั้งแรกในโลกที่ประเทศอินโดนีเซีย ว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ทำการใส่ระบบ vtec มาให้แบบรถคู่แข่ง โดยทางเจ้าหน้าที่ของค่ายปีกนกก็ได้ตอบคำถามนี้อย่างตรงไปตรงมาว่า vtec แบบรถยนต์ใช่ไหมครับ ในตอนนี้เทคโนโลยีสำหรับรถมอเตอร์ไซค์จะใช้เครื่องยนต์แบบ อี เอส พี Plus สี่ วาล์วนั้นถือว่าเพียงพอสำหรับลูกค้าที่ต้องการทั้งสมรรถนะและการใช้งานในชีวิตประจำวัน และด้วยความที่กลุ่มลูกค้าโดยรวมนั้นมีความหลากหลายมาก มันจึงเป็นเรื่องยากที่จะทำเครื่องยนต์แบบนั้นออกมาเพื่อเจาะกลุ่มลูกค้าที่ต้องการสมรรถนะเพียงอย่างเดียว แต่ในเมื่อเราพูดถึงระบบ vtec เราก็จะนำเรื่องนี้ไปพิจารณา ไม่ว่าจะเป็นการใช้ vtec หรือของที่มีความใกล้เคียงกัน หรือเทคโนโลยีอย่างอื่นที่ไม่ได้มีชื่อว่า vtec ก็ตาม เมื่อเราได้ยินข้อมูลแบบนี้ก็ทำให้เราเข้าใจเหตุผลของทางค่ายมากขึ้น และมีลุ้นที่รถรุ่นถัดไปอาจนำระบบ vtec มาใช้ตามที่เราคาดหวังก็ได้
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย